ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านครับผ่านเรียบร้อยเอาแนะนำตัวทักมาหน่อย
สวัสดีครับผมเพชรนิรันดร์หนุ่มเดินสายหรือเพชรนิรันดร์ดาบสารคาม
เราเคยเจอกับเดชยาไหมกี่ครั้งอะ
ครับ ครั้งหนึ่งครับ
เป็นไง
อันนั้นก็ได้นับยกสามครับก็
ที่ไหนที่ที่นี่ไหมที่ที่
ที่ รังสิตครับ
อ๋อรังสิตวันนี้วันนี้ร้อยร้อยสามสิบหมดนะ
ครับ
เรามาเสียบทั้งคู่ไหมเนี่ย
ก็ตอนแรกมีวันที่สองครับก็ยกยกมาทั้งคู่
อ๋อก็เลย ร่นมาก่อนนะก็ซ้อมอยู่ที่ดาบรันนะนะกี่วันซ้อมมารอบนี้อะ
ครับผม ก็ สามอาทิตย์ได้
จริงๆเราต้องชกร้อยเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบแปดครับ
อ๋อแต่ว่ามันเหมือนมันมาเสียบแทนก็ร้อยสามสิบก็
ครับ
โอเคว่าเช้ามาเกินไม่เท่าไหร่
เกินจุดสองครับ
ตอนนี้ผ่านแล้วนะ
ครับผ่านแล้ว
เราชกมวยมากี่ร้อยได้ตอนนี้อ่ะเบ็ดเสร็จ
ก็ สองร้อยอัพ
สองร้อยอัพนะสามไฟหลังเป็นไงผลงานเรา
ก็มีแพ้ซันโวชนะงาเทาจิตเมืองนนท์แล้วก็ ชนะชาญยุทธศักดิ์รุ่งเรือง
ชนะสองแพ้หนึ่งนะล่าสุดไปแพ้ใคร
ครับ แพ้ซันโวครับ
ซันโวนะวันนั้นร้อยเท่าไหร่กับซันโว
ร้อยยี่สิบแปด
อืมน้ำหนักเราปล่อยๆเท่าไหร่
ก็หกสิบสามหกสิบสี่
ร้อยสามสิบแทบจะไม่ต้องคุมเลยคุมกี่โลสักสามสี่โลนะ
ก็สามสี่โล
ก็นิดหน่อยเองอ่ะเราเป็นมวย
ครับ จากมวยเข่า
เข่านะเดชยานี่น่าจะประเภท
เข่า
เข่าเหมือนกันแต่ว่ารูปร่างอย่าเสียเปรียบเขาหน่อยนะเขาเขาลอยกว่าอ่ะเราเป็นคนจากจังหวัด
ครับผม ครับ จังหวัดมหาสารคาม
ฝากแฟนคลับเชียร์ในวันนี้คู่เอกครับ
ก็ ขอให้พี่น้องจังหวัดมหาสารคามและแฟนมวยทั่วประเทศช่วยเชียร์ผมด้วยครับ
โอเคขอโชคดีครับผม
ผมจะเอาชัยชนะไปฝากครับ
สวัสดีครับบอกครับ ดูคู่เอกครับผ่านตาช่างเรียบร้อยแล้วเอาบอกเขาทางบ้านหน่อยชื่อเสียงเรียงนาม
ผมเดชยาเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ
วันนี้ร้อย
ร้อยสามสิบ
เราเคยชกกับเขาทีหนึ่ง
ครับ
ที่ไหนวันนั้นที่รังสิตหรือที่ไหน
รังสิตครับ
เป็นไงมันมันโดนยังไงวัน
ก็ ยกสามก็ไปโดนศอกนับครับ
ไปพลาด อ๋อวันนี้มาใหม่นะกี่เดือนแล้วนะที่ชกกันนะ
สามปีได้ครับ
สามปีได้นะเอาลืมมาดีวันนี้เอาว่ากันใหม่วันนี้พิกัดนี้เมื่อเช้ามาเกินไปปอนด์นะเวทนี้โอเคไหม
ครับ ก็ปกติจะต่อยร้อยยี่ห้ายี่หกครับ
อ่าวันที่สองนะ
อ๋อวันวันที่สองก็จะต่อยร้อยยี่แปดครับ
โอ้ดึงมาก่อน
ครับผม
รับก่อนรับเงินก่อนนะซ้อมอยู่ที่เพชรยินดี
ครับ
กี่วันเบ็ดเสร็จ
ซ้อมประมาณสองสามอาทิตย์ได้ครับ
ร้อยสามสิบมันต้องคุมไหม
ก็คุมนิดนึงครับ
สักสี่ห้าโลได้ไหม
ประมาณสี่โล
ก็ประมาณนี้นะเราเป็นมวยในมวยเข่าเหมือนกัน
ครับ มาเข่า
เขาก็เข่าอะนะเราสูงเท่าไหร่
ครับ ร้อยเจ็ดสองครับ
ชกมวยมารวมกี่ร้อยแล้วตอนนี้
ก็ประมาณก็ร้อยอัพอยู่
ร้อยอัพนะเป็นไงสามไฟหลังเป็นไงผลงานเรา
ก็แพ้หมดเลย
แพ้หมดเลยนะวันนี้ว่ากันใหม่
ครับ
อย่าเพิ่งท้อมันมันแพ้เนี่ยแพ้ว่าบ่อยๆไม่ดีวันนี้คิดว่าเกินไหม
ก็น่าจะเกินครับ
ต้องเกินนะนะอ่ะเราเป็นลูกหลานจากจังหวัด
ครับ สุราษฎร์
สุราษฎร์ธานีเอ้าบอกแฟนครับเชื่อนะวันนี้เอ้า
ครับก็ฝากแฟนมวยชาวสุราษฎร์และแฟนมวยครับเดี๋ยวผมโดยวันนี้ต่อยเป็นโกเอกจองตุวยุครับก็เต็มที่ครับ
โอเคก็จุดนี้นะครับเกี่ยวกับ